ก็ต้องขอสวัสดีด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนับชั่วโมงของเรานะครับวันนี้นะครับอยู่ในเกมมาเวลกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะทำศึกษาจากเซียนกันนะครับผมซึ่งตัวละครในวันนี้นะครับที่เราจะทำกันนะครับก็คือตัวละครที่อยู่ใน tier S มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ตัวละครออกมานะครับยันซีซั่นห้าปัจจุบันนี้นะครับก็ยังเป็นตัวละคร tier S นะครับตลอดมาแล้วก็น่าจะตลอดไปถ้าไม่โดน nerf นะนะครับซึ่งตัวละครนั้นนะครับก็คือ DareDevil นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับตอนซีซั่นห้านะฮะ DareDevil นะครับอันดับหนึ่งตอนนี้ครับก็คือคุณ ItsMeBigE หนึ่งสองสาม นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรานะครับจะมาดู gameplay นะครับของคุณ ItsMeBigE กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมกันเลยนะครับก็สู่วิดีโอนะครับฝากทุกคนนะฮะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะจ๊ะ ร้านขั้นเทพบริการเติมเงินราคาถูกรวดเร็วทันใจไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือรวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษการเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้ห้าร้อยและดิฉะนั้นต้องใช้เงินถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทแต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทเท่านั้นถูกกว่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงินไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหาง่ายสุดๆโอ้โหทั้งถูกและดีขนาดนี้ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับเจอกันผมไปใช้ก่อนละ อ่าและนี่นะครับก็คือเกมที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับเป็นเกมที่อ่า แบนทางฝั่งของแกมบิดกับเฮล่ากันไปนะฮะเพราะว่าเป็นสองตัวละครที่เฮล่าเนี่ยโกงอยู่แล้วนะครับแกมบิดเนี่ยก็เป็นตัวที่น่ารำคาญเลยนะครับถ้าเจอคนที่เขาเล่นเก่งๆนะครับผมทำให้แทงบางตัวเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับโอเคทั้งสองทีมก็แบนตัวเดียวกันนะครับผมเสี่ยวเรามาดูเกมด้วยกันนะครับว่าคุณบิ๊ก ผมเรียกว่าบิ๊กอีแล้วกันนะครับว่าคุณบิ๊กอีนะครับจะเดือดขนาดไหนนะครับผมไปไปชมในเกมกันเลยครับ <coughs> โอเคนะครับมา อยู่ในเกมนะเดี๋ยวผมขอกอให้มันตอนเริ่มเกมเริ่มเลยนะครับผม อ่านี่เขามาอยู่ทางฝั่งซ้ายใช่ไหมเออมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ของทางที่ศัตรูจะเกิดมานะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวดูสามารถเห็นทะลุกำแพงได้นะครับไม่จำเป็นต้อง peek ออกไปนะ Human Torch นะครับ mark Human Torch ไว้นะฮะแต่น่าจะเล็ง support นะครับผมกด E ขวาเนอะปาไป โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหไปสอง ไปสาม เกินไป เดี๋ยวทุกคนเราเราดูเพลงเมื่อกี้กันอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน คือเขาใช้เขาใช้ปลาอย่างเดียวเลยครับปลาทุบปลาทุบชิปทุบปลาทุบปลาทุบ ปลาทุบ ปลาทุบโอ้โห โหดมากนะครับแล้วเลือดไม่เสียเลยนะเมื่อกี้นะครับเพราะว่า DareDevil เนี่ยทุกครั้งที่เขาใช้ skill เขาจะได้เกาะนะครับผมทุกคน อันนี้คือความเก่งของ DareDevil นะครับและที่สำคัญจะเห็นว่าเขาใช้แต่ skill เคลี้ยงเนอะนะครับไม่ใช้ skill ทุบพื้นเลยนะครับใช้แค่แบบ E แล้วก็ปาใส่พื้น E แล้วก็ปาใส่พื้นนะครับอันนี้เล่นใน PlayStation นะเจอว่าเป็น อาร์ สอง อันหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับผม ดูกันนะครับฝั่งตรงข้ามเล่น DareDevil เอ่อเล่นเอาตอนกันนะครับผม แล้วก็เป็นสาม sup เนอะ ผมเป็นทอชเจอนะครับผม มาไปนะฮะไม่โดนอะไรเกิดขึ้นครับพุ่งไปนะฮะ ยังไงดีครับ จะมาล่าเอาตอนโอ้กระตุกเล็กน้อยกระตุกเล็กน้อยครับจะมาล่าเอาตอนนะฮะ เกินไปหรือเปล่าครับเกินไปหรือเปล่าครับ ไปหาเป้าหมายคนต่อไปนะฮะโอ้ถอยออกมาก่อนนะครับผมฝั่งตรงข้ามเขาเล่นเป็นซับหลายตัวนะครับก็จะตายยากนิดนึงเจฟมาครับ เจฟไม่รอดนะครับผมโอ้โหเป็นตัวละครที่เจฟหนีไม่ได้นะครับสำหรับ Daredevil นะ หนีไม่ทันจริงๆครับพุ่งเข้าไปแล้ว ทุบไป โอ้โหต้องหนีออกมานะครับ ดึงเข้ามาทุบอืมรอดไปได้นะครับ มาดักฆ่าเจฟอีกแล้วแน่ๆเลยนะครับ มาดักฆ่าเจฟอีกแล้วเรียบร้อยครับเจฟล่วงอีกแล้วแล้วก็ Let the Devil out support เรียบร้อยไปฮะ แทงตรงนี้ เรียบร้อยตายหนึ่งครับตายอีกหนึ่ง เมจิกตรงนี้ เรียบร้อยไปอีกตัวเอาตอนเรียบร้อย สุดเกินเลยครับ Daredevil นะครับผม คือมันเป็นตัวละครที่เก่งเนี่ยไม่ต้องเถียงเลยนะครับผม มันโหดมากๆนะสำหรับตัวละครนี้นะครับผม คือเลือดเขาเยอะด้วยผมว่าผมว่าตัวละครที่ nerf ได้คือ nerf เลือดลงนะทุกคน เลือดสามร้อยยี่สิบห้าไม่พอนะครับยังจะมีเกาะอีกนะครับดูดิทุกคนดูดิ ไม่ได้เดินนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสำหรับเจฟสำหรับ support ข้างหลังนะครับ ไปอีกสองแล้วนะครับสำหรับ support นะ เจฟเกิดใหม่นะครับจาก rocket นะฮะก็น่าจะไม่รอดนะครับผม ในฐานะที่เป็น player ที่เล่น support ผม เห็นภาพนี้ผมสะเทือนใจนะครับ เห็นแล้วสะเทือนใจ ตายหรือเปล่าครับตายหรือเปล่าครับ มี skill ดึงแล้วนะ ดึงมาก่อนทุบตีไปตีไปปาเรียบร้อยนะฮะ เข้ามาหาตรงนี้เอาตอนหนีไปได้นะครับ อุ้ยสะท้อนแอมกูป่ะน่ะ ผมไม่แน่ใจนะแต่เขามาล้วงข้างหลังนะครับ skill ก้อนไฟหมดนะครับตอนนี้ก้อนไฟหมดต้องตีหนึ่งทีนะครับ อืมพุ่งมาทุบตีตี พุ่งขึ้นมาปาลงไปเอาปัดป้องนะครับ โอ้โหตายจนได้นะหลังจากที่อยู่มานานมากนะครับผม นี่แค่ชีวิตแรกนะทุกคนเขาเก็บไปถึงสิบสามตัวนะครับ eliminate ไปสิบสาม final hit สิบสองนะครับผมเดือดมากนะครับผม ulti กำลังจะมาแล้วนะครับ ulti รอบสองนะฮะสำหรับ Daredevil นะครับผม โหดจัดเลยนะฮะ อ้อมหลังมานะครับผม มาอีกแล้วครับหนึ่งหนึ่งไม่มีใครสู้มันได้ครับตอนนี้ DareDevil หนึ่งหนึ่งนะ อืม support เขาเผลอไม่ได้ครับนอกจากอัลตรอนเนี่ยนะครับผมผมว่าอัลตรอนเป็นตัวละครที่ DareDevil ฆ่ายากที่สุดแต่ไม่ได้หมายความว่าฆ่าไม่ได้นะทุกคน ฆ่ายากนะครับแต่ฆ่าได้อยู่นะฮะ ตอนนี้ก็มี ulti แล้วนะครับดูว่าจะใช้จังหวะไหนนะครับฝั่งตรงข้ามนี่กดมาถึงสอง sup เอ้ยสาม sup นะครับผม กด ulti มาเลยครับเพื่อเข้าด้านหลังนะฮะเรียบร้อยครับ แล้วก็ล็อกเก็ตล็อกเก็ตยังไงดี รอดไม่รอดโอ้โหหนีมาก่อนนะครับผมล็อกเก็ตมี ulti นะฮะกลับมาใหม่นะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่รอดนะครับผม ทีนี้มาไล่เอาตอนแล้วโอ้โหเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคนครับแล้วก็กู๊ดที่ไม่มี support นะฮะเรียบร้อยนะครับผม mark ไว้แล้วครับจะเข้าเลยไหมไม่ถึงนะฮะเมื่อกี้เสียดายนะครับเมื่อกี้ถ้าดึงไปก็น่าจะเรียบร้อยนะฮะทางฝั่งของอดัมนะครับ มาคนเดียวตรงนี้ยังไงดี ยังไงดีเข้าเลยแล้วกันนะครับไปทักทายอาหารไปครึ่งโหลดนะครับผม เล็งเล็งทางฝั่งของ support ไปแล้วนะครับ โฮงเดเกอร์นะฮะเขาไม่เห็นนะครับผม ใช้ shift เข้าไป Human Torch นะครับข้างหลัง พยายามจะจัด Human Torch เลยเหรอเกินไปไหมนะครับเรียบร้อยนะครับผม อ่าแต่ได้เกินใหม่นะครับของทางฝั่งของล็อกเก็ตนะฮะ ต้องกลับไปด้านหลังนะครับล็อกเก็ตโดนแน่ๆนะฮะ หาจังหวะเข้าอยู่นะครับผมอุ้ยล็อกเก็ตเห็นนะครับผม พุ่งมาก่อนนะ อุ้ยเห็นบาลคอน ล็อกเก็ตรีบปิดไปก่อนนะครับรู้ว่าได้รู้ไปด้านหลังนะ ก็ต้องรอเพื่อนนะครับเรียกเรียกร้องความสนใจให้หน่อยหนึ่งนะครับก่อนที่ DareDevil เนี่ยมันจะเข้านะครับมันจะเข้าง่ายกว่านะครับผม ก็พยายามโฟกัส support เหมือนเดิมนะครับสำหรับ DareDevil นะครับผม โอ้ยล็อกเก็ตปิดกันปิดทันอีกแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะล็อกเก็ตตายนะครับผม แล้วก็ทางฝั่งของโคเดเกอร์เรียบร้อยครับ support ไปสองแล้วนะฮะ เหลือเอาตอนตัวเดียวนะครับ เอาตอนได้ยิงนะฮะ DareDevil นะครับผม โอ้ยังไงดียังไงดียังไงดี DareDevil นะฮะโดนเอาตอนไล่นะครับผม ก็คงหนีมาข้างหลังก่อนนะฮะ คอยดัก support ที่ตามมาทีหลังหรือเปล่านะครับผม แล้วก็เรียบร้อยนะฮะฝั่งตรงข้ามดันไม่ได้นะครับแพ้ fight ไป โหดมากนะครับ ยิ่งเฉพาะช็อตแรกเนี่ยมีช็อตโหดหลายช็อตเลยนะครับผม และอย่างที่คนเห็นกันนะครับ Daredevil เนี่ย ส่วนมากเขาจะใช้ skill ปานะครับปาชิ่งกันนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับผมแม่งโคตรมันเลยนะฮะโอเคมาเดี๋ยวมาดูเกมที่เขาเป็นเกมบุกบ้างนะครับน่าจะ น่าจะได้อะไรเยอะกว่านะเพราะว่าผมว่าตัวละครมันบุกเก่งกว่านะครับ Daredevil นะครับผม ฝั่งตรงข้ามนะครับก็มี Invis นะฮะที่อาจจะโดนล้วงนะครับแล้วก็ Rocket นะครับเหมือนเดิมนะแล้วฝั่งนี้เป็น Spider-Man กับ Daredevil ด้วยนะครับฝั่งไลน์ support เลยนะฮะ โอ้แต่ว่าเอาทางฝั่งของ Peni Parker มาด้วยนะครับมาแก้ทางพวกตัวล้วงต่างๆนะ แต่วิ่งมาอย่างนี้เลยครับปาไปก่อนหนึ่งทีนะฮะ Spider-Man เหมือนจะมาช่วยเหรอช่วยกวนเหรอผมไม่เข้าใจนะ Spider-Man ไม่ไปล้วงนะครับ จะตายเอานะครับ Spider-Man เมื่อกี้นะฮะ โอ้โหเข้ามาก็ล่วงเลยครับ Spider-Man ครับน่าจะมีเกิดใหม่ของ Rocket นะฮะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ปาชิ่งไปอีกหนึ่งทีดูดิทุกคนดูเลือดมันดิเลือดมันยังไม่ลดเลยนะครับเพราะว่ามันได้เกาะนะครับทุกคน เนี่ยมันได้เกาะนะครับ ตายครับทางฝั่งของ support นะฮะได้ support ไปหนึ่งตัวคุ้มแล้วนะครับ แล้วก็ได้เรียกร้องความสนใจของอ่าแถวหน้าฝ่ายศัตรูด้วยนะนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับฝั่งพวกตัว flank เนี่ยประโยชน์ของตัว flank นอกจากเรื่องการฆ่าแถวหลังแล้วนะครับข้อดีอย่างเลยคือถ้าเราสามารถที่จะดึงความสนใจของทีมฝั่งตรงข้ามไปอยู่ด้านหลังได้นะครับมันจะทำให้แท้งของเราเนี่ยกับ ดี พี เอส อีกตัวเลยเราทางทีมเราเนี่ยดันมาด้านหน้าง่ายขึ้นนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้เขาทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับคือดึงความสนใจของฝั่งตรงข้ามไปอยู่ด้านหลังได้ตลอดเลยนะฮะ อืมนัวมานัวครับนัวไปนะครับแท้งเนี่ยเป็นตัวละครที่เดวิลนวดมันมากนะทุกคนเพราะว่ามัน skill มันมาตลอดเลยนะฮะ ขึ้นบนมาก่อนนะครับตอนฝั่งของข้าว ulti มาเนอะ ตีครับตีไปครับโยนไปฮะมันเลือดมันไม่ลดเลยทุกคนปะเลือดมันยังแบบเลือดมันเต็มตลอดเลยนะครับตัวละครนี้เนี่ย โอ้ disappear อีกแล้วนะครับสอง support ulti มาแล้วนะ อ้าว Devil เอานะครับแต่ยังไม่ลงไปโดดลงมาแล้วนะฮะ โอ้ support ก็ต้องช่วยเหลือกันเองนะครับจังหวะนี้ Daredevil มาไล่นะครับผม โอ้โห Rocket Rocket ไม่รอดนะครับมันเอาตามจนได้นะครับผม โอ้โหมันไม่ตายทุกคนเลือดมันเต็มตลอดเลยนะ เรียบร้อยนะครับไปอีกหนึ่งศพเรียบร้อยโอ้โหหมดหมดครับ สุดยอดนะครับ nerf ครับผมบอกเลยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมซีซั่นห้ามันถึงไม่ nerf Daredevil นะ ผม <laughs> ผมไม่ get จริงๆนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งมากนะทุกคนมันมี wallhack นะครับมัน มันมี skill เอาการเอาตัวรอดของมันก็ดีนะครับ damage ก็แรงนะครับผม ulti ก็ช่วยเรื่อง teamfight ได้ดีนะครับ อ้าวแล้วลูน่าผมมาทำไมอ่ะไม่ใช่อินวิทผมมาทำไมเนี่ยเกือบนะครับผม ถ้าเป็น support ตัวอื่นนี่ล่วงได้ง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็เข้ามาเอาด้านหลังนะครับ เห็นสไปเดอร์แมนไปด้านหลังแต่ว่า ต่อมาได้เห็นล็อกเก็ตอยู่ตรงนี้นะครับผม เห็นปะทั้งทีมเขามาสนใจนะครับ Daredevil คนเดียวเลยนะครับผม มันจะทำให้ข้างหน้าของเราอ่ะดันง่ายมากๆนะครับ เห็นปะ support เขาตายไปแล้วนะครับ เพราะว่ามัวแต่มาไล่ตัวนี้นะครับผม แทงก็มัวแต่มาสนใจตรงนี้นะครับ นี่ก็มาล้วงอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ปั่นป่วนนะครับผม Enjoy the Amplify มานะครับ โอ้เรียบร้อยตายนะครับผม แล้วก็ล็อกเก็ตตรงนี้แตกไปเรียบร้อยนะฮะ หนีไม่ได้นะครับผม ยังไงก็หนีไม่ทันนะฮะ Devil Let the Devil เอาแล้วนะครับอืม support เรียบร้อยนะครับพักตัวนี้ก็กลับล่างแล้วก็น่าจะจบเกมเรียบร้อยนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับผม โอ้โห คือ ผม อย่างที่ผมบอกแหละนะครับ ตัวละครนี้มันเก่งจริงๆนะเว้ยทุกคนนะครับ ตั้งแต่ตัวมันออกมาแล้วนะครับผม ถ้าแบบคนที่เขาเล่นเป็นเขาบริหาร skill เป็นเนี่ยมัน มันเวอร์มากนะครับสำหรับ Daredevil นะ ก็จริงๆคนนี้ก็เหมาะสมครับกับการที่จะมาเป็น อันดับหนึ่งของผมในตอนนี้นะนะครับตัวเล่น leaderboard ในอันดับหนึ่งเลยตอนนี้นะครับผม อืม เดือดมากนะครับสำหรับคุณ Big E นะครับผมในการเป็น Daredevil ตอนนี้นะครับ ก็เป็น leader หนึ่ง leaderboard อันดับหนึ่งของโลกตอนนี้นะครับสำหรับคุณ ItsMeBigE นะครับผมโอเคนะครับ ก็วิดีโอนี้ได้อะไรไปเยอะเลยนะครับผมส่วนมากเนี่ยจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจใช้ skill มากกว่านะนะครับเจอหลักๆเนี่ยเขาจะใช้การปานะครับการปากระบองนะครับมากกว่าการทุบไปที่พื้นนะการทุบที่พื้นเนี่ยส่วนส่วนมากจะใช้กับตัวที่บินกันมากกว่านะครับผมแต่ว่า damage เนี่ยจะมาจากการปากระบองนะครับเรื่อยๆนะครับผม อืมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมใครอยากให้ผมเนี่ยดูตัวละครไหนอีกนะครับอย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้านกันเทพนะครับบริการเติมเงินเร็วเติมหัวใจต้อนรับกันเทพสวัสดีนะครับขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย